คลิปนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนจอของมือถือ Samsung Galaxy S21 5G ด้วยตัวเองกันครับ เครื่องนี้อาการจอแตกนะครับ จอหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ไม่สามารถใช้งานต่อได้ โอเค ทีนี้จอที่เราสั่งมาเป็นจอ OLED พร้อมโครงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการปิดเครื่องตัวนี้ก่อนนะครับ เครื่องจะสัมผัสไม่ได้แล้วตอนนี้ถ้าสัมผัสไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะฝาหลัง มาดูจอตัวใหม่ที่เราสั่งมานะครับ ตัวนี้เป็นจอ OLED นะ จอ OLED พร้อมโครงนะครับ ตอนนี้ราคามาอยู่ที่ 1,990 นะครับ ตัวนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูราคาเทียบกันนะครับ จอมันจะมี 2 เกรดนะ จอ TFT เห็นไหม ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,299 บาท แต่ว่าจอรุ่นนี้จอคุณภาพจะต่ำนะครับ จอสีจะไม่สดแล้วก็กรอบจะหนานะครับ มันจะเป็นจอเทียบเกรดต่ำสุดอะนะ ถ้าเรามีงบถึงหน่อยก็แนะนำให้เป็นจอ OLED นะครับ จอ OLED อยู่ที่ 1,999 บาท เหมือนในภาพเลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนครับ โอเค หลังจากเราได้จอมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยน ขั้นแรกเราก็จะทำการงัดฝาหลังนะครับของตัวมือถือ ในการงัดเราอยู่ต้องมีเครื่องมือพิเศษนะ ถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษก็หาอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการงัด เราอาจจะใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ใช้ในการงัดฝาหลังนะครับ มือถือที่เป็นลักษณะกระจกนะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับใบมีดโกนนะครับ แต่เป็นใบมีดโกนที่ใช้สำหรับงัดฝาหลังโทรศัพท์โดยเฉพาะ เวลาเรางัดฝาหลังก็เอาเครื่องมือตัวนี้ครับสอดเข้าไปบริเวณด้านข้างแบบนี้ จากนั้นก็ค่อยงัดขึ้นแบบนี้ นะครับ ถ้ามันงัดยากก็ใช้น้ำมันรอนสันช่วยนะครับ จะเห็นว่ามันจะออกได้ง่ายเลยนะครับ ก็เลาะไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการยกฝาหลังขึ้นได้ นะครับ ลักษณะแบบนี้ โอเค ตัวนี้ฝาหลังเป็นลักษณะฝาหลังกระจกนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ จุดที่เราจะทำการ ถอดออกต่อก็คือจะเป็นตัวครอบแผงวงจรด้านบนนะครับ เราก็ทำการคลายน็อตทุกตัวเลยครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนonline นะครับ ช่องนี้เน้น สอนให้ท่านสามารถทำตามได้นะครับ แนะนำรายละเอียดทุกขั้นตอน นะครับ ติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้ใต้คลิปนะครับ แต่ว่าในการพวกคลิปไหนที่ผมสอนพวกปลด Gmail ปลด รหัสล็อกหน้าจอนะ พวกนั้นจะต้องมีเครื่องมือก็คือมีโปรแกรมนะครับ ถ้าเรามีโปรแกรมเราก็สามารถทำตามได้เลย แต่ถ้าไม่มีโปรแกรมก็จำเป็นต้อง มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมก็จะรีโมท ใช้โปรแกรมสั่งปลดให้ ก็จะทำให้ในราคาช่าง ถ้าท่านติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลดรหัสปลด Gmail ปลด ID MI Account ปลด Huawei ID พวกนี้นะครับ สามารถทำได้ แต่ก็ต้องเช็ครุ่นก่อนนะครับ เพราะว่าบางรุ่นถ้าเป็นเรือธงจริงนะครับ โปรแกรมไม่รองรับก็มีนะ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการคลายน็อต ตัวครอบแผงวงจรออกนะครับ รุ่นเรือธงใหญ่ๆแบบนี้สายแพมันจะเล็กมากนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ ดูดีๆในการทำ ถ้าเราไปงัดแบบมั่วๆเลยนะครับ ไม่มีประสบการณ์ในการทำอาจจะทำให้สายแพบางตัวขาดได้ ถ้าสายแพจุดไหนขาดจุดนั้นก็จะไม่ทำงานเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ทำการคลายน็อตออกนะครับ ถ้าเราทำบ่อยๆนะครับ มือถือทุกเครื่องเราจะสามารถแกะได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้า เป็นช่างมือใหม่เนาะ นะครับ ในการทำเนี่ยจะยากมาก เพราะว่าเราต้องหาเทียบมือถือแต่ละรุ่น โอเค ตอนนี้ก็คลายน็อตก็จะหมดแล้วนะครับ คลายตัวบนเสร็จนะ เราก็จะทำการคลายตัวล่างต่อนะครับ ตัวล่างก็จะเป็นชุดครอบ แผงก้นชาร์จนะครับ แล้วก็ลำโพงใหญ่อยู่บริเวณจุดนี้ นะครับ คือการเปลี่ยนเนี่ย มือถือรุ่นนี้มันเปลี่ยนง่ายก็คือมันจะย้าย อะไหล่เข้าที่ตัวจอแล้วก็โครงใหม่เลยนะครับทำให้เราไม่ต้องไปติดกาวตัวจอใหม่นะ ไม่ต้องไปวางจอใหม่ ก็คือมันมาพร้อมโครงอะทำให้เราเปลี่ยนได้ง่าย นะครับ จะเห็นว่าถ้ามาแบบนี้ง่ายเลยนะครับ อะไหล่ นะครับ ที่จอมาพร้อมโครงแบบนี้ ตัวสวิตช์ปิดเปิดก็มาด้วยนะครับ ปุ่มเปิดปิดก็มาด้วย โอเค ตอนนี้ก็คลายน็อตออกทั้งหมด ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ค่อยๆดูไปนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะ ดูทีละจุดนะครับ น็อตบางตัวหัวเล็กมากนะครับ เราก็ดูเอานะ ถ้าคลายน็อตไม่หมดไปงัดเลยอาจจะทำให้พังได้นะครับเนี่ยต้องดูให้ครบ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัว ชาร์จไร้สายนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์งัดขึ้นนะครับ ตัวนี้ติดกาวไว้ เราก็สามารถลอกได้เลยนะครับ ตัวนี้ มันเป็นแผ่นชาร์จไร้สาย โอเคนะครับ งัดขึ้นได้แบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการงัดตัวครอบออกได้เลย หลังจากที่เราคลายน็อตทั้งหมดนะครับ สายแพรก็ต้องถอดให้หมดเนี่ย เห็นไหม สายแพร นะครับ โอเค เนี่ย แผ่นชาร์จไร้สายนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากเราทำการคลายน็อตออกเสร็จเราก็ทำการถอด สายแพรครับงัดสายแพรสายแพรสวิตช์เปิดปิดสายแพรชาร์จแบตสายแพรแบตนะ มันก็จะมีสายแพรก้นชาร์จสายแพรจอนะครับ นะ3 4 5 เส้นนะเรียงอยู่ตัวนี้นะครับงัดออกทั้งหมดเลย ตัวนี้ตัวแผงด้านบนนะครับตัวนี้เป็นลำโพงนะ โอเคครับ ตัวนี้เป็น สายแพรแผงรับสัญญาณ นะครับ ปกติถ้ามือถือทั่วไปก็จะมีแค่2เส้นนะ สายแพรก้นชาร์จกับสายแพรจอนะครับแต่รุ่นใหญ่ๆแบบนี้สายแพรจะเยอะมากนะมันจะมีตัวรับสัญญาณต่างๆนะครับอันนี้กล้องหน้า โอเคค่อยๆงัดออกนะครับ ทำเบาๆช้าๆนะครับ ดูทีละจุด โอเค นะครับ หลังจากที่เราทำการคลายออกเสร็จก็มีแค่นี้นะ จะเห็นว่าแผงวงจรนิดเดียวเองนะครับ เนี่ยหัวใจหลักของเครื่องก็คือตัวนี้แหละครับแผงวงจรนี่แหละ โอเคนะครับจากนั้นเราจะทำการ เอาอุปกรณ์พวกนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับเพื่อย้ายไปใส่ตัวโครงจอใหม่นะ ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอา ตัวชุดด้านล่างนะครับตัวลำโพงด้านล่างออก เราก็ดูเทียบใส่กับจอตัวใหม่นะครับว่าเราจำเป็นต้องย้ายตัวไหนบ้างนะเพราะว่าตัวโครงจอตัวใหม่กับจอเนี่ยมันมีอุปกรณ์มาแล้วบางตัวนะเช่นพวกสายแพรสวิตช์เปิดปิดอย่างเงี้ยนะครับ หรือจุดต่างๆบางทีมีมาแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องย้ายไป ตัวนี้ตัวลำโพงเห็นไหมครับลำโพงใหญ่ ต่อมาตัวนี้เป็นสายแพรจอครับ สายแพรจอ นี่เราสามารถงัดออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายแพรแผงก้นชาร์จนะครับ โอเคตัวนี้มีน็อตนะครับต้องได้คลายน็อตก่อน เราก็จำจุดไว้นะครับน็อตถ้าถอดมาแล้วก็พยายามอย่าเอาไปปนกันกับชุดอื่นนะเวลาใส่เข้าไปก็จะได้ใส่ง่ายนะครับใส่ตรงรุ่น ก็ดูน็อตเอาการทำพวกนี้ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับค่อยๆทำไป นะครับดูทีละจุดทีละจุด ตัวนี้ยังไม่ได้ถอดถาดซิมนะครับเดี๋ยวเราจิ้มถาดซิมออกก่อน โอเคเอาออกเรียบร้อยนะครับ หลังจากเราเอาถาดซิมออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้อุปกรณ์งัดตัวนี้ขึ้นมาได้เลยทีนี้ นะครับมันก็จะออกมาได้ง่ายนะ ก็จะออกมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ ตัวสุดท้ายที่เราจะเอาออกก็คือแบตเตอรี่นะครับเนี่ยแบตเตอรี่จะแน่นมากนะตัวนี้ ดังนั้นในการเอาแบตเตอรี่ออกจะทำยังไงให้เอาแบตเตอรี่ออกได้ง่ายเราจะต้องมีน้ำยาช่วยนะครับตัวที่จะใช้ก็คือน้ำมันลอนสันนะ น้ำมันลอนสันนี่คุณสมบัติก็คือมันจะละลายกาวนะครับทำให้กาวหายเหนียวนั่นเอง โอเคนะครับเดี๋ยวจัดการแบตเตอรี่ต่อทีนี้ ตัวนี้ก็เอาน้ำมันลอนสันตัวนี้ผมเอาน้ำมันลอนสันท่านวิ่งแล้วนะครับวิ่งขอบ จากนั้นก็ใช้อุปกรณ์งัดขึ้นมาแบบนี้ครับ หลังจากงัดขึ้นมาเสร็จเนี่ยท่านจะเห็นว่ากาวจะหายเหนียวไปเลยเห็นไหม นะครับเพราะว่าน้ำมันลอนสันเนี่ยมันไปละลายกาว นะครับก็เอา หยอดลงบริเวณด้านขอบด้านข้างของตัวแบตเตอรี่นะครับมันก็จะไหลเข้าไปทำให้ตัวกาวมันหายเหนียว นะครับพอหายเหนียวปุ๊บเราก็งัดออกมาแบบนี้ได้เลย โอเคหลังจากเราเอาอุปกรณ์จากตัวโครงจอเก่าออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับตัว body จอเก่าเสร็จเดี๋ยวทีนี้เรามาลงตัวใหม่ครับทีนี้ ตัวใหม่ตัวนี้นะครับเราจะต้องมีการทดสอบก่อนนะ เพราะว่าจอยังไม่ได้ทดสอบนะครับว่าจอทำงานปกติไหม ดังนั้นอุปกรณ์ต่างๆเราอย่าเพิ่งลอกนะครับไม่งั้นถ้าเราลอกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ประกันหายทันทีนะครับ ดังนั้นเราต้องมีการ test จอก่อน โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการ test จอนะครับก็นำแผงวงจรมาใส่ครับทีนี้ ก็ใส่สายแพรสวิตช์เปิดปิดเข้าไปนะครับ มันดีตรงเนี้ยตรงสายแพรสวิตช์เปิดปิดครับกับปุ่มอ่ะมันมาพร้อมตัวโครงเลย มันจะใส่ยากหน่อยนะครับตัวนี้มันติดกาวไว้ ติดสติกเกอร์ไว้เดี๋ยวเรา สายแพรเส้นเล็กมากนะครับ มือใหม่ระวังสายแพรขาดนะ ถ้าสายแพรเส้นนี้ขาดก็เรียบร้อยเลยนะ โอเคในการทำเราก็พยายามเบามือที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ตัวนี้ลอกตัวนี้ออกก่อน โอเคใส่ได้ละเดี๋ยวเรามาดูการ ทดสอบจอครับทีนี้โอเคเดี๋ยวผมเอาแบตใส่นะครับ ตัวนี้จะยังไม่ลอกนะ เราจะทำการทดสอบก่อน นะครับทดสอบจอที่ เราสั่งมาเนี่ยทำงาน 100% ไหมนะครับ เอาสายแพรจอมาใส่ครับทีนี้ เดี๋ยวเราใส่สายแพรจอก่อนแล้วค่อยสายแพรแบตรอบนึง นะครับ เดี๋ยวมันจะลัดวงจร ตัวสายแพรจอนี่ห้ามกลับด้านนะครับเนี่ยมันจะมีลูกศรชี้ขึ้นเห็นไหม แต่ว่ามันก็กลับด้านมันก็ใส่ไม่ได้อยู่ดีเนาะ นะครับ แต่ก็มีบางรุ่นนะที่มันสามารถใส่กลับด้านได้นะครับ แต่ว่า เราไม่สามารถใส่ได้นะ ไม่งั้นอาจจะทำให้จอช็อตได้นะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้ลอกตัวรองแบตออกนะครับทำให้มันสูง สายแพรมันลงไม่ได้ก็ยกแผงวงจรขึ้นนิดนึงนะ เพื่อให้เราสามารถใส่สายแพรด้านล่างได้นะครับ โอเคครับ ใส่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ใส่สายแพรสวิตช์เปิดปิดสายแพรแบตนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเปิดเครื่องดูครับทีนี้ทดสอบจอก่อน โอเค ตอนนี้เครื่องก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับ กดเข้าโทรฉุกเฉินเลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ กดเข้าโหมดเช็คระบบเครื่องนะครับ ดอกจันสี่เหลี่ยม0ดอกจันสี่เหลี่ยม ลองเช็คทัชสกรีนครับ ลองวาดมั่วๆลองดูว่าเส้นขาดไหมนะครับ ถ้าจะให้ออกจากหน้านี้เราก็ต้องลากไปตามเส้นให้มันขึ้นสีเขียวรอบนะ แต่ตอนนี้ผมจะเช็คดูการทำงานของจอก่อนนะครับ โดยวาดมั่วๆไปดูว่าเส้นขาดไหม ถ้าเราลากแล้วเส้นไม่ขาดก็แสดงว่าจอทำงานปกตินะครับ โอเค ตอนนี้ก็เช็คแล้วจอทำงาน 100% นะครับ แล้วก็ลากให้มันเส้นสีเขียวมันครบ เสร็จแล้วมันก็จะออกจากหน้าเช็คทัชสกรีนได้นะครับ โอเค ออกเรียบร้อย ลองเช็คสี ลองดูต่างๆนะครับ ลองเอานิ้วกดแอปแช่แล้วลากลองดูนะครับ ดูว่าการวิ่งของแอปเนี่ย ตอนที่เราลากดูนะ มันวิ่งตามมือเราไหมนะ โอเคนะครับ ที่ดูตอนนี้จอก็ทำงาน 100% นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดสายแพรแบต แล้วก็ทำการ จัดการประกอบอุปกรณ์แบบ พร้อมใช้งานครับทีนี้ ก็ทำการงัดสายแพรแบตออกเลย นะครับ เพื่อปิดเครื่องก่อน ท่านที่มาเยี่ยมชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนonline ติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้นะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะย้ายอุปกรณ์เข้าที่ตัว body ใหม่นะครับ ตัวแบตก็ยกออกก่อนนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะทำการลอกพลาสติกที่ติดมาออกทั้งหมดเลยครับทีนี้ เราจะลงจริงละ ตัวนี้จะเป็นตัวสั่นนะครับ แล้วก็ทำการงัดขึ้น ระวังสายแพรตัวนี้ขาดนะ เวลาทำต้องทำใจเย็นๆนะครับ ถ้ามันออกยากเราก็ใช้ไดร์เป่าผมหรืออุปกรณ์เป่าความร้อนนะครับ เป่าให้มันอุ่นก่อนนะ จากนั้นค่อยๆงัดขึ้น หลังจากเรางัดได้เสร็จแล้วก็ย้ายไปใส่จุดเดิมนะครับ ใน body ใหม่ของเรา ต่อมาตัวนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ เราก็งัดขึ้นเบาๆ เราก็ทำการย้ายไปใส่ตัว body ใหม่เหมือนเดิม หลังจากเราคลายน็อตออกเสร็จก็ใช้แหนบค่อยๆยกขึ้นนะครับแบบนี้ ระวังสายแพ้ขาดนะครับ จากนั้นเราก็ย้ายไปใส่ตัว body ใหม่ได้เลย มันจะวางลงตรงตำแหน่งได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการอัดน็อตคืนครับ ทุกจุดเลยทีนี้ แล้วก็จะวางอุปกรณ์ครับ โอเค หลังจากเราขันน็อตตัวรับสัญญาณแน่นจนเสร็จหมดทุกตัวแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการ วางแผงวงจรเข้ากับบอดี้ใหม่ทีนี้ ลอกตัวพลาสติกที่ติดมาออกทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ ใส่ลำโพงหน้าเรียบร้อย เช็คทุกจุดนะครับ ตัวนี้ก็วางลงตามตำแหน่งนะครับ ดันให้เข้าล็อกนะ โอเค ทีนี้ก็ใส่สายแพรครับ ตัวนี้สายแพรสวิตช์เปิดปิด การทำพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับ ทำแบบใจเย็นนะครับ งานมีความละเอียด เดี๋ยวเราจะเอาตัวสายแพรจอกับสายแพรก้นชาร์จออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะวางแบตลงทีนี้ จากนั้นก็ใส่สายแพรอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ลอกออกก่อน โอเค จัดตำแหน่งของแผงวงจรให้เข้าล็อกนะครับ หลังจากใส่แผงวงจรเข้าล็อกตามตำแหน่งแล้วก็นำตัวครอบแผงวงจรมาใส่นะครับ ทีนี้ด้านบน โอเค จากนั้นเราก็ทำการขันน็อตอัดครับ นะก็วางลงตรงตำแหน่ง ตัวนี้ลำโพงจะอยู่บริเวณตัวครอบนะครับ เห็นไหมนะครับ ลำโพงหูฟังนะครับ จะอยู่บริเวณตัวครอบตัวนี้ ใส่เสร็จแล้วก็ต้องทำการดันสายแพรตัวนี้ลงช็อกเก็ตที่แผงวงจร โอเค ต้องดูให้ตรงตำแหน่งนะครับ ดูให้เข้าล็อกนะครับ โอเค หลังจากใส่ตัวครอบแผงวงจรด้านบนเสร็จเรียบร้อยก็ต่อไปเราก็จะทำการใส่แบตครับทีนี้ วางแบตวางลงตรงตำแหน่งเลยนะครับ ที่หลังแบตตอนนี้ใส่กาว2หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการดัน ตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ เข้าที่ช็อกเก็ตเข้าที่แผงวงจร โอเค จากนั้นเราก็จะทำการใส่สายแพรครับทีนี้ ตัวนี้จะเป็นสายแพรจอนะครับ ดูนะครับ ใส่กลับด้านไม่ได้นะ ดูลูกศรเห็นไหม นะครับ ยังไงถ้าเราใส่ไม่ตรงลูกศรเนี่ยนะครับ ไม่ตรงช่องเนี่ย ยังไงก็ใส่ไม่ได้นะ โอเคนะครับ ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นสาย แผงก้นชาร์จนะครับ โอเค ก็ใส่ตรงช็อกเก็ตนะครับ มี2เส้นนะตัวนี้ อีกเส้นหนึ่งดำๆฝั่งขวามือสุดน่าจะเป็นสายสัญญาณนะครับ สายแพร ส่วนสายแพรจอก็กดดันลงให้ตรงช็อกเก็ตนะครับของจอ ต้องใส่ให้แน่นนะครับ ถ้าใส่ไม่แน่นจอจะไม่ขึ้นนะตัวนี้ โอเค หลังจากเราเช็คสายแพรแน่นทุกจุดเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาตัวครอบแผงก้นชาร์จมาใส่ครับทีนี้ แผงก้นชาร์จใหญ่แล้วก็ลำโพงนะครับ จะอยู่ชุดเดียวกันเลย จากนั้นก็ลงน็อตครับทีนี้ ขันน็อตอัดให้แน่นทุกตัว โอเค หลังจากเราขันน็อตเสร็จหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทำการลงกาวครับทีนี้ ตัวนี้เป็น ชาร์จไร้สายนะครับ ที่เราใส่เข้าไปแล้วก็ทำการ รีดนะครับ ให้กาวมันติด โอเค จากนั้นเราก็จะทำการประกอบฝาหลังครับ ฝาหลังก็ติดกาวให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการรีดครับ เสร็จเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จนะสำหรับการเปลี่ยนจอ Samsung Galaxy S21 นะครับ 5G ตัวนี้เป็น S21 Plus 5G นะตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกันเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามความรู้ดีๆมาเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ